สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ สินค้ารายการนี้นะคะเป็นสินค้าที่เหมาะเอาไปทำเงินช่วงนี้มากนะคะ เพราะว่าสินค้ารายการนี้นะคะ เป็นสินค้าเสื้อยืดแขนยาวแฟชั่น นะคะ งานโละ outlet จากต่างประเทศมานะคะ สินค้ารายการนี้นะคะเป็นงานมือหนึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หนึ่งกระสอบนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะได้จำนวนเยอะมาก ตัวนี้ได้เกือบสองร้อยตัว ตัวนี้เน้นเป็น oversize นะคะ เน้นเป็นไซส์ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะทุกคนนะ สวัสดีนะคะ จากสำหรับใครนะคะที่นะคะเน้นงานแบบเรียบๆ เน้นแบบออกแนวเสื้อยืดนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสินค้าแนะนำนะคะของทางโกดังช่วงนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับทำงานรีแพ็คค่ะลูกค้า งานรีแพ็คเนี่ยเหมาะสำหรับนะคะลูกค้ากลุ่มไหนบ้าง กลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ค่ะลูกค้า เน้นกลุ่มคนที่แบบเน้นเอาไปทำอาชีพเสริมนะคะ เน้นเอาไปทำกลุ่มแบบออนไลน์ แล้วก็ทำการตลาดขับเคลื่อนนะคะในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เน้นใหม่นะคะ แล้วก็เอาไปรีดแล้วก็ยิงป้ายเท่านั้นค่ะลูกค้า รับรองรับประกันว่าสินค้าตัวนี้ต่อยอดให้กับคุณได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินค้ารายการนี้ลูกค้าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะใหม่ ใหม่สำหรับนะคะทางโกดังด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จริงๆเรามีเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแฟชั่นโอเวอร์ไซส์แบบนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าสินค้าที่แบบว่าคุณภาพดีๆแบบนี้นะคะ ที่โกดังก็เพิ่งเจอนะลูกค้าสำหรับป้ายนี้บอกตรงๆนะคะ ว่างานตัวนี้เหมาะสำหรับการลงทุนมากนะคะสำหรับใครที่นะคะยังคงแบบมีความสงสัยยังคงแบบยังตัดสินใจอยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะคะ ยังแบบงงๆอยู่ว่าเอ๊ะตกลงว่าฉันจะเอาอะไรไปต่อยอดดี สินค้ารายการนี้พี่pikขอแนะนำนะคะจากว่าสินค้าตัวนี้สีพื้นๆแบบนี้อย่าวางใจไปนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ มีลูกค้าพี่pikหลายคนรวยจากกระสอบเสื้อยืดแขนยาวมาแล้วนะคะ หลายคนหลายเพจมาก นะคะ เพราะว่า มันเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าเฉพาะช่วงหนาวนะลูกค้า มันเป็นงานที่เหมาะกับทุกๆฤดูทุกเทศกาลมาก จริงๆลูกค้า เพราะว่ามันเน้นเป็นเสื้อยืดนะคะ ช่วงนี้นะคะบ้านเรานะคะ แดดก็ไม่ธรรมดา ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เรียบๆสบายๆ แต่ว่าเน้นว่าเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ได้หนานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การต่อยอดนะคะ มันก็เลยสามารถที่จะต่อยอดได้ทุกฤดูกาลลูกค้า ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเอ้ยแขนยาวเฉพาะหน้าหนาวไม่ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันเน้นเป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อยืดแขนยาวมากกว่านะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ สินค้ารายการนี้นะคะ เผลอไม่ได้นะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ ตอนนี้สินค้าเพิ่งมาโอเคมันเยอะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะอยู่ ในเวลาที่คุณต้องการจะซื้อนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสอบถามกันมาเรื่อยๆนะคะ สินค้าตัวนี้เพิ่งทำตลาดนะคะ บอกตรงๆว่าเพิ่งเอาออกมาทำตลาด แต่ว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็มีสอบถามทักหลังไมค์กันมาเรื่อยๆ เพราะว่าตัวนี้พี่pikเพิ่งเอาออกมา present นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ยังคงแบบบางท่านก็อาจจะเอ้ยไม่มั่นใจ เน้นเป็นเสื้อยืดขายได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ลองดูค่ะนะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้pikก็บอกตรงๆว่าพี่pikภูมิใจนำเสนอ พี่บอกตรงว่ามันสวย แล้วก็จากใจเลยลูกค้าสำหรับใครที่เน้นแบบขายเสื้อสบายๆ ตัวนี้นะคะ เพียงแค่คุณเอาไปรีดแล้วก็ยิงป้ายรับรอง รับประกันนะลูกค้าว่าคุณขายได้แน่นอนค่ะ ขายได้แน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่นะคะเข้ามาหลังจากจบนะคะวิดีโอคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ค่ะพี่pikก็หวังเหลือเกินค่ะว่านะคะสินค้ารายการนี้นะคะจะช่วยลูกค้าของโกดังบ้านpikนะสามารถเอาตรงนี้ไปต่อยอดได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากไว้นะคะ โอเคค่ะ pikขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ